SPK นะฮะ จากคำว่า แอมนะฮะ แล้วเราก็เสียบ จากฟิวส์นี่ครับตรงนี้ครับ เข้าเลยครับผมคำว่า SPK นะฮะ อันนี้แอมนี่คือเข้าโมดูลครับผม นะฮะแอมเข้าโมดูลนะตัวนี้ก็ ทำการ บัดกรีไฟ standby นี่ฮะ ต่อสาย สายมันก็โยงมาแล้วนี่ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้เป็นไฟ standby หน้าแท่นนะฮะก็ทำสลับไปเรียบร้อยแล้วก็ บัดกรีนะฮะตัวนี้นะ แล้วก็อีก2เส้นนี้ก็อยู่ข้างกันก็เป็นไฟ วิ่งนะฮะ ไฟวิ่งแล้วก็บัดกรีเข้าเนี่ย เส้นนี้นะฮะนี่ ตรงไหนก็ได้นี่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ นะ นี่ ตรงนี้ก็ได้นะบัดกรีก็แต่ผมจะบัดกรีเขาตรงนี้เลยครับ นี่แหละเส้นนี้แหละ บัดเส้นนี้แล้วบัดกรีแล้วนะแอม แล้วก็บัดกรีเขานี่เลยฮะนี่ ตรงนี้ก็ได้นี่เส้นนี้ครับ SPK หลังจากแอมเข้าปุ๊บมันจะลั่นปุ๊บผ่านมาตรงนี้ แล้วก็ ไฟวิ่ง ไฟ standby เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่แล้วก็ ต้องการ protect ไหม แต่ protect ติดแต่ผมยังมันติดตลอดคือไฟสีนี้นะ สีเขียวแล้วก็ วัดกีบวกลบเข้าเลยนะฮะ แล้ว ไฟวิ่งนี่ก็แฟนนี่แหละครับผมนี่ เข้าตรงคำว่าแฟนนี่ ไฟวิ่ง ไฟที่ไปเลี้ยงไฟวิ่งนะฮะ สัญญาณคือเข้าตัว สัญญาณไฟวิ่งก็นี่ SPK แต่ ไฟเลี้ยงไฟวิ่งจะเข้าตรงแฟนนะครับที่มัน rectify ออกมาเป็น 12 โวลต์แล้วนะนี่ให้มันนิ่งนะนี่ ผ่าน ไดโอด rectifier คือ ผ่านคาปานะ คู่นี้ ไม่ให้มัน จี๊ดนะฮะบางครั้งมันจะจี๊ดนะฮะ เดี๋ยวผมบัดกรีเลยฮะเดี๋ยวมันจะ รอ นานแล้วมันจะนะฮะ บัดกรีแล้วผมก็จะ บอกแล้วก็คงจะ ได้อยู่นะฮะบัดกรีก็คงจะไม่ยากนะครับ แชปเลยนะ ครับป้องกันลำโพงก็บัดกรีแล้วครับผมนะฮะ แต่ผม บัดกรีจากตรงนี้ลงไปครับมานี่ครับ เสียบตรงนี้ก็ได้ฮะนี่ นะฮะ แต่ผมเอาจากคาปาขึ้นมาเนี่ยครับเสียบเนี่ยสีเหลืองนี่ก็เป็นลบนะ ฝั่งสีแดง ฝั่งสีแดงนี่ก็เป็นบวกครับผมนะ สวัสดีครับ ท่าน FC ทุกๆท่านครับผม FC พี่น้องชาวไทยครับผม สำบายดี สปป.ลาวครับ FC สปป.ลาวครับผม ถ้าเขมรก็ว่าจุงกระ <laughs> จุงกะนะฮะ สวัสดีครับ พี่น้อง FC ชาวกัมพูชาครับผม เมียนมาด้วยนะครับ เกาหลีใต้นะครับผม นะฮะ คลิปที่แล้วก็ ทำการเสียบนะครับผม คลิปนี้ผมก็เสียบนะครับ นี่ ไฟครับผม นะ เสียบเรียบร้อยนะฮะ สัญญาณไฟ นะฮะ เคเบิลไทรัด นะฮะตัวนี้นะฮะ เคเบิลไทรัด เนี่ยรัดไว้นะฮะ มันคลอนนะฮะนี่ เคเบิลไทรัด มันคลอนนะแล้วก็รัดตรงนี้นะ แล้วก็เก็บที่หลังนะครับผมนะฮะดู ก่อนที่เราทดสอบนะฮะทดสอบไฟทดสอบเสียงนะฮะเราต้องผ่านหลอดโหลดก่อนนะครับผม ผมเสียบหลอดโหลดแป๊บนึงครับ เสียบแล้ว สัญญาณเสียงนะฮะต้องผ่านหลอดโหลดทุกครั้งนะฮะ เสียบดอกตู้ลำโพงนะ เช็คสัญญาณให้เรียบร้อยนะครับผมนะ เพื่อไม่ให้มันปั้วนะฮะ เสียบไฟ หลอดโหลดนะฮะต้องผ่านหลอดโหลดทุกครั้งนะท่านผู้ชมครับผมนะฮะ ก่อนที่เราจะทำการ ไฟยิงนะ ดูก่อนนะว่า หลอดโหลดแล้วมีไฟแดงไหมเราเปิดครับผม หากไม่มีไฟแดงก็ถือว่า โอเคครับผม คิวซาวพระราม2ซาวนังคิวซาวครับผม หมุนติ้วติ้วอย่างเงี้ย หนึ่งครับผม เน็ตผมมันกากครับ นะ แบบหนึ่งครับผมนะ เสียบเปิดสวิตช์ครับผม เปิดแล้วครับผม เสียงเครื่องบินเจ็ตดังแล้ว พัดลม ลองดูครับผม ฝั่งขวา 3 4 5
CK Remix.
ฝั่งซ้ายครับผม ก็ถือว่ากินกระแสดีครับผม หลอดแดงก็ เปิดปุ๊บหลอดกินกระแสมาอยู่เหมือนกันครับ ลักษณะเสียงดีอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> เป็นการทดสอบ ผ่านหลอดโหลดอยู่นะครับผม นะฮะ ยังไม่ได้เต็มที่ครับผม ถ้าเต็มที่ก็ต้องผ่านไฟตรงครับผมนะฮะ รับรองเลยครับเสียงดีครับผม ผมเองก็ ชอบนะฮะ เบา น้ำหนักเบาแต่น้ำเสียงมันไม่เบาตามน้ำหนักครับผมนะฮะ สำหรับ Switching 3,200 ครับผมวัตต์นะฮะ ถ้าจะพังก็ Switching นี่แหละครับพังก่อนนะครับผม ยกเว้น ทรานซิสเตอร์ช็อตนะฮะมีอะไรเกาะแล้วก็ช็อตกันนะครับผม ครับบางคลิปมันมีเพลงที่มีลิขสิทธิ์มากลงไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับผม แป๊บนึงครับผม มีลิขสิทธิ์มากนี่ก็ลงไม่ได้ครับการทดสอบครับผม Power Amp นะฮะ นี่ก็ วายสายเรียบร้อยตอนที่เราจะทดสอบอีกครั้งหนึ่งเราก็ ทำการ ใช้ cable tie ล็อกนะฮะล็อกก่อนนะฮะ cable tie ล็อกเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องลองอีกครับผม ลองเสียง หลอดโหลดแล้วก็ ทำการ ลองไฟจริงครับผมนะ แต่คลิปนี้ก็ ลองก่อนครับผม ไม่มีไฟช็อตไม่มีเสียง จีครับผมเงียบ นะเนี่ยเงียบกิ๊บ เงียบกริบครับผม เสียงจี๊ดไม่มีครับผม เสียงซ่าโซดาเหมือนกับ บางช่องบางเจ้าที่บอกว่ามันต้องเป็นโซดาไม่มีครับผม <laughs> ผมก็ น่าจะขำอยู่ครับผม เสียงว่าโซดาครับมัน ไม่ได้เรื่องครับผมแต่ดังซีดต่อนะฮะ ต้องแก้ไขบอร์ดไดครับผมบอร์ดได เกิด accelerate ครับผมนี่เราทดสอบหลายช่วงแล้วนะฮะตั้งแต่เริ่มแรกนะฮะ เริ่มแรกในการประกอบเริ่มแรกในการจะประกอบนะครับทดสอบบอร์ดไดไม่มีเสียงซ่านะฮะผมไม่มีเสียงจี่ครับผม แล้วเราก็มาทดสอบ ของส่วนใส่โมดูลนะฮะอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ทดสอบ ผ่านหลอดโหลดครับผม
คิวซาวพระราม 2
เสียงดีครับผมรับประกันได้เลยครับผม นะเสียงดีครับผมฟัง ระวังแต่ switching นะครับผมอย่า เกิน100นะฮะสำหรับ ใช้บอร์ดได AB นะฮะ AB เนี่ยไม่เกิน100นะฮะถ้าเกิน100ปุ๊บเนี่ย อาจจะปั้วได้เหมือนกันครับผมท่านผู้ชมครับผม ถ้าสั่ง switching ก็ 85 90 ไม่เกิน 95 นะครับท่านผู้ชมครับผม ถ้าเป็น นะ AB ครับผมถ้าเป็น class D ไม่เกิน 130 นะครับผม อย่างดีๆก็ประมาณ 115 ถึง 120ครับกำลังสวยครับผม นะเป็น class D นะครับผม ผมมีบอร์ดไดรุ่นนี้เยอะนะฮะ ถึง ทำ AB ครับผม ตามหลักสเปคนี้นะฮะลง class D นะก็จะแจ่มเหมือนกันครับผม ใช้ไฟสัก 120 125 อะไรประมาณนี้ครับผม 120 115 120 นะ บอร์ดได้ใช้ ไฟ 130 นะฮะ class D แน่นอนครับผม แต่ก็จะ ถ้า class D ก็น่าจะ ฝั่งละ 2 ดอกครับผมถ้า class D ครับผมนี่ก็ 2 ดอกครับผม 18 นิ้วครับผม นะ2 ดอกนะฮะ จะ แจ่มๆแบบกำลัง เย็นๆครับผม วันนี้อากาศร้อนครับผมเนี่ย ฮะพัดลม switching เริ่มจะวีดขึ้นเลยฮะ แต่ทรานซิสเตอร์มันไม่ร้อนครับผมนะฮะไม่ร้อนครับผมนะฮะ แต่อากาศมันร้อนครับผมนะไอตัวสวิตช์ไฟพัดลมนะ ประกอบแอมนะฮะ switching 3,200 วัตต์ครับผมเนี่ย FC ได้ไต่ถามนะพร้อมกับท่านผู้ชมนะฮะได้ไต่ถามว่าชุดนี้นะฮะ ประมาณเท่าไหร่นะฮะก็คร่าวๆครับผม 9,000 ครับผมนะฮะ คร่าวๆนะครับ 9,000 ครับผม นะฮะ แต่ ปีกายนี้นะฮะผมอยู่ประมาณ 8,500 ครับ เสร็จนะฮะ ปีนี้ ทรานซิสเตอร์ขึ้นครับผม นะ heatsink ก็ขึ้นครับผมนะฮะ switching นะรวมกับ switching นี่ก็ ขึ้นมาอีกเป็น100 200ครับผมนะแล้วก็กล่องนะ ขึ้นเป็น100นะฮะท่านผู้ชมครับผมนะ เป็นกับทรานซิสเตอร์ก็ นะ85 บาท ถึง 90 บาทรวมส่งแล้วมันตกเป็น อันละ100หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับผม10 คู่ครับ10 คู่นะ บอร์ดไดก็ แต่ก่อน380 350 บาท380 บาทนี่ก็ ขึ้นเป็น420นะ บางเจ้าก็380นะแต่ตัวนี้ยามาฮ่านะ420 บาทครับผมขึ้นอีกแล้วครับผมขึ้นอีกประมาณ 40-50 บาทครับผมต่อบอร์ดรวมส่งแล้วก็โอ้โห นะท่านผู้ชมครับผมนะ แต่ถ้า ท่านผู้ชมแบบ ต้องการประกอบนะ class D ก็ โอเคเหมือนกันครับผมนะ class D ก็ 1,700นะ พอๆกันครับผม นะ สำหรับ class D ก็ บอร์ดหนึ่งรวมส่งก็ 1,700 กว่าบาทครับผม ท่านผู้ชมครับผมนะ ก็ลงได้เหมือนกันครับผมสำหรับ class D ครับผมนะฮะ แต่เราก็สั่ง switching สัก115 120ราวๆนี้ครับผม นะ แต่ตัวโปรเจกต์ต่อไปก็ เป็น AB Bit ครับผมนะยามา 8D ครับ เป็น AB Bit นะฮะที่จิ๋วแต่เสียงดีแต่ไม่รู้ว่ามันจะทนหรือเปล่านะแต่ผมก็จะประกอบ ตามออเดอร์ครับผม ยามา 8D ครับผม หลังจากยามา 8D เสร็จก็ พบกับ class D ครับผมนะ class D DM 5000 Pro เช่นเคยครับ ตามออเดอร์นะครับผม แต่ตัวนี้น่าจะ มา switching 5,000 Pro ครับผมแยกซ้ายขวาอิสระฝั่งละ 2,500 ครับผม
คิวซาวพระรามสอง
ตัวนี้นะฮะ Pro ใช้ switching Pro ครับผม Pro ใช้ Pro ก็ 11,500 บาท 11,500 บาทครับ สเปคนี้ประมาณนี้ครับผม ราคา safe safe ครับ แต่ขับได้ข้างละ 3-4 ดอกเนี่ยโอ้โห มันก็ถือว่าสุดยอดแล้วฮะท่านผู้ชมครับผมสำหรับ Class D ครับผม 5,000 Pro ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบลงก่อนนะครับท่านผู้ชมครับผมอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามนะในช่องของน้องให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะรับชมคลิปวิดีโอแล้วก็อย่าลืมชมโฆษณาให้น้องด้วยนะครับหรือเป็นกำลังแรงใจนะฮะค่าอินเทอร์เน็ตก็นะเติมตามโทรศัพท์นั่นแหละครับผมเบอร์โทร 0934137465 ครับผม AIS ครับผมนะฮะท่านละ10 บาท20 บาท100 200นะฮะสนับสนุนค่าอินเทอร์เน็ตนะในช่องนะโอเคครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมครับผมกับ FC ทุกๆท่านครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ